อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอยากฟังต่อด้วยนะ ตอนที่ เก้าสิบสาม ขโมยสวรรค์สลับตะวัน ข้าแพ้เท่ามาปล่อยลมหายใจที่กลั้นไว้แล้วจึงเผยรอยยิ้มปลาบปลื้มพลังอันแข็งแกร่งสามารถเอาชนะทุกๆสิ่งมู่เอ๋พละกำลังในตัวเจ้าสามารถชดเชยความขาดพร่องของกระบวนท่าเจ้าผ่านการทดสอบจริงสิทำไมพลังวัตราของเจ้าถึงเพิ่มพูนสูงขึ้นมาขนาดนี้ในระยะเวลาอันสั้นขนาดข้ายังไม่อาจต้านทานได้ ฉินมู่ถอนหายใจโล่งงอกก่อนจะแย้มยิ้มตอนขากลับหลังจากที่ออกไปกับผู้ใหญ่บ้านทานกวิญญาณของข้าผู้ใหญ่บ้านรีบกระไมสองสามทีทันทีทำให้ฉินมู่งุนงงมีอะไรหรือผู้ใหญ่บ้าน ข้าแค่ตกใจกับกระบวนท่าของเจ้าหน้าผู้ใหญ่บ้านกระแอมอีกสองทีแล้วถามเจ้าผ่านด่านแรกแล้วด่านที่สองล่ะเท่าเป๋ดึงกีบหมูออกจากปากจากนั้นกระโดดหยงเหยงมาใกล้พลางหัวเราะในคอมู่เอ๋อพวกเราอย่าแข่งหมัดกันเลยมาแข่งวิชาขากันดีกว่าเงยหน้ามองขึ้นไปสิ เจ้าเห็นเมฆก้อนนั้นไหม ฉินมู่เงยหน้าขึ้นมองและเห็นเมฆขาวกำลังเลื่อนไปช้าๆเท่าเป๋ยิ้มกล่าวมาแข่งขันกำลังขากันดีกว่าดูว่าใครจะไปถึงเมฆก้อนนั้นเป็นคนแรกฉินมู่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเท่าเป๋ยิ้มอบอุ่นแล้วก็เล่าเจ้ายังเด็กข้าเป็นคนเอ็นดูเด็กดังนั้นจะให้เจ้าล่วงหน้าไปก่อนฉินมู่เองก็ยิ้มอบอุ่นเช่นกันข้าเป็นคนเคารพนับถือผู้เฒ่า ดังนั้นเชิญท่านล่วงหน้าไปก่อน เจ้ายังเด็กเจ้าไปก่อนเถอะ ร่างชราภาพของท่านดูไม่ค่อยไหวแล้วท่านน่าจะไปก่อนนะทั้งคู่แปะยิ้มจอมปลอมบนใบหน้าและเกี่ยงกันให้แต่ละฝ่ายเริ่มก่อนอย่างสุภาพคนแล่เนื้อยกมีดทั้งสองของเขาขึ้นแล้วตะโกนลั่นพอสักทีเลิกโอเอเมฆนั่นจะปลิวหายไปอยู่แล้วหากว่าพวกเจ้ายังไม่วิ่งตาเฒ่าผู้นี้แหละจะสับพวกเจ้าทั้งคู่ให้เป็นชิ้นๆฉินมู่และเท่าเป๋จึงถีบทะยานออกไปราวพายุไต้ฝุ่นพร้อมๆกันฉินมู่ย่างเท้าเหยียบอย่างต่อเนื่องจนเกิดลมก่อตัวรวมกันใต้เท้าของเขาทันใดนั้นเขาก็ทะยานพุ่งขึ้นไปบนอากาศเมื่อเท้าของเขาเหยียบอย่างลงบนยอดลม แต่ทว่าเท่าเป๋นั้นยังเร็วกว่าเขาไปก้าวหนึ่งฉินมู่คว่ำฝ่ามือกดลงยอดลมใต้เท้าเท่าเป๋พลันพัดพุ่งลงสู่พื้นทำให้เท่าเป๋ร่วงหวือลงมาจากท้องฟ้า ฉินมู่รีบทะยานขึ้นไปแซงเท่าเป๋และขณะที่เขากำลังจะไต่ลมต่อนั่นเองเขาก็พลันรู้สึกสองขาถูกรัดแน่นมัดเอาไว้ด้วยกันทำให้เขาร่วงหัวปักลงมาเท่าเป๋หัวเราะร่าแซ่ปราณชีวิตในมือของเขานั่นเองที่มัดขาทั้งสองของฉินมู่เอาไว้ฉินมู่ร่วงลงมาจากฟ้าในขณะที่ผู้เฒ่าขาเดียวก็เหยียบไปบนตัวเขาใช้เป็นที่เหยียบทะยานขึ้นไปเบื้องบนแต่ในขณะนั้นเองปราณชีวิตองค์ฉินมู่ก็แผ่พุ่งและเฉือนตัดแส้ปราณชีวิตที่มัดขาอยู่เขากอดขาเดียวของเท่าเป๋ดีดตัวตีลังกาเตะใส่หน้าของผู้เฒ่าด้วยเสียงปังทั้งงอคู่ร่วงลงสู่พื้นทำให้ฝอ อุ่นผงตลบฟุ้งไปหมดไม้เท้าของเท่าเป๋แต่พื้นเขาใช้วิชาขาขโมยสวรรค์อันไร้ที่ติโจมตีฉินมู่ฉินมู่ที่นอนอยู่กับพื้นได้แต่โจมตีไม้ค้ำของเขาใช้ลูกเตะนับไม่ถ้วนเตะใส่ไม้ค้ำนั้นเขาถูกลูกเตะของเท่าเป๋ไปสิบกว่าดอกไม้ค้ำของเท่าเป๋ก็ถูกเขาเตะจนแตกละเอียดยืนบนขาเดียวเท่าเป๋ตะโกนด้วยความโมโหเด็กแสบใครสั่งสอนให้เจ้าร้ายขนาดนี้ฉินมู่ใช้มือทั้งสองผลักพื้นด้อวยกำลังแรงแล้วหมุนตัวหวือขึ้นไปบนฟ้าเท่าเป๋แค่นเสียงงอขาเดียวของเขาแล้วกระโจนขึ้นไปบนฟ้าด้วยกระโดดเดียวขณะที่เขากระโจนขึ้นไปนั่นเอง ฉินมู่ที่อยู่เหนือศีรษะเขาใช้กำปั้นทุบทันทีปราณชีวิตของเขาแปรเปลี่ยนเป็นปราณชีวิตเต่า ดำร่องรอยของน้ำพลันปรากฏบนอากาศมันพลันควบแน่นกันเป็นมังกรวารีที่กระโจนขย้ำใส่เท่าเป๋ กลกระจอกเท่าเป๋หัวเราะคิกปล่อยพลังลมออกจากฝ่ามือจู่โจมมังกรน้ำให้มันเบี่ยงทิศทางปราณชีวิตของเขาพลันก่อรูปเป็นขาอีกข้างที่ดูโปร่งแสงด้วยขาทั้งสองข้างที่โลดทะยานไปดูเหมือนว่าเขาจะตามติดฉินมู่ไปทันในไม่ช้าฉินมู่กางขาออกและนั่งท่าม้าในอากาศผลักอากาศด้วยหย่ามือศีรษะของเขาหงายขึ้นและขาของเขาชี้ลงเมื่อเขารวบขาเข้าหากันใหม่เขาก็วิ่งรีใส่เท่าเป๋าแล้วฟาดใส่หลังตาเท่าอย่างไร้ประนีขณะที่ทั้งคู่ตะบึงไปในอากาศพวกเขาทั้งงอใช้วิชาขาขโมยสวรรค์และใช้เล่ห์กลร้ายกาจจู่โจมใส่กันร่างของทั้งคู่สลัด บอเปลี่ยนเวียนตำแหน่งอย่างไม่หยุดหย่อนทำให้ผู้คนที่ชมดูจากข้างล่างรู้สึกละลานตาทันใดนั้นแขนของเท่าเป๋ก็เคลื่อนด้วยความเร็ววูบวาบประดุจเงาอันแม้แต่ภูตผีก็ไม่อาจจับจ้องมองทันเขาใช้วิชามือขโมยสวรรค์ก่อนที่ฉินมู่จะทันตระหนักว่าถูกโจมตีเขาก็พบว่ากางเกงของเขาหลุดหลวมและร่วงลงมากองที่ข้อเท้าเขาสะดุดคว่ำขมำกลางอากาศทันทีและพลับนอรู้สึกหนาววูบที่หลังเมื่อเสื้อของเขาถูกดึงออกไปโดยเท่าเป๋มาม้วนมัดมือของเขาและขณะที่ฉินมู่ร่วงลงมาเขาก็รีบใช้กำลังฉีกกระชากเสื้อมัดมือออกแล้วดึงกางเกงกลับคือ ค้นมาใส่อย่างทันด่วนเขาตะบึงไปอย่าง บ้าคลั่งพลางตะโกนด้วยความโมโหท่านปู่ปู่ท่านไม่เห็นสอนท่านี้ให้ข้าเลยเท่าเป๋หัวเราะดังลั่นหากเจ้าตามข้าทันข้าจะสอนเจ้าฉินมู่หัวเราะหืดแล้วซัดหมัดออกไปพลังหมัดรูปเงามังกรพลันกระโจนทะยานเข้าใส่เท่าเป๋เท่าเปร่งเสียงเสียงแล้วรีบเปลี่ยนท่าเท้าเบี่ยงหลบจากทิศทางพลังหมัดฉินมู่ฟันปารานให้เป็นเส้นด้ายและใช้เส้นด้ายปราณีชีวิตหนาเท่าแขนของเขาม้วนคว้าเท่าเป๋ราวกับงูยักษ์เท่าเปรียบนหลีกเพราะปราณชีวิตหนาขนาดนี้เขาคงหลุดไม่พ้นหากถูกจับเอาไว้ได้ในตอนนั้นฉินมู่ก็ตามเขาท่านเขาจึงกัดฟันพูด ก็ได้ข้าจะสอนเจ้าเดี๋ยวนี้แหละทั้งคู่เผยรอยยิ้มและเข้าใกล้กันในอากาศในจังหวะที่เท่าเป๋จะกลับคำแล้วจู่โจมฉินมู่นั่นอเนิงฉินมู่ก็ตรึงสามวิญญาณและเจ็ดจิตของเท่าเป๋ก่อนที่จะเตะเท่าแสบผู้นี้ลงมาจากท้องฟ้าโครม เท่าเปล่งลงใส่พื้นและสร้างหลุมรูปมนุษย์จากนั้นเขาจึงปีนขึ้นมาจากหลุมมาอย่างยากลำบากแล้วร่ำร้องด้วยน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มสมแล้วกับที่เป็นศิษย์ก้นกุฏิของข้าเขาไม่เชื่อคนอื่นง่ายๆฉินมู่รีบรุดขึ้นไปยังก้อนเมฆบนท้องฟ้าจากนั้นวิ่งลงมาในแนวดิ่งลงสู่พื้นอีกครั้งเขาถลันไปกับพื้นดะ นินอีกสองสามก้าวถึงหยุดแรงเฉื่อยของตนเองได้ เท่าเปยิ้มกล่าวที่ข้าสัญญากับเจ้าเมื่อกี้ข้าไม่กลับคำหรอกนะเมื่อเจ้าผ่านด่านทดสอบที่เก้าข้าจะสอนมือขโมยสวรรค์สลับตะวันฉินมู่ลิงโลดดีใจคนแล่เนื้อโบกมีดของเขาไปมาแล้วยิ้มถามมู่เอ๋อาเจ้าต้องพักก่อนไหมฉินมู่พยักหน้ารับแล้วนั่งลงพักเขาดื่มชาสองสามถ้วยเพื่อเติมความชุ่มชื่นนอเข้าไปในร่างหลังจากที่พักอยู่ครู่หนึ่งเขาก็วิ่งกลับห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่คนแล่เนื้อมีสีหน้ามืดคล้ำทันทีและพึมพำเด็กไร้กาจเจ้ามีพลังวัดเข้มข้นขนาดนี้ทำไมยังต้องพักอีกทำไมไม่สู้ต่อเลยหากว่าเจ้า หูต่อไม่พักบางทีข้าอาจจะมีพอมีโอกาสชนะบ้างหลังจากนั้นไม่นานฉินมู่ก็ไปที่โรงตีเหล็กอันพังราบจากเท่าหมาพุ่งไปชนเขาเลือกหยิบมีดเชือดหมูมาเพิ่มอีกเล่มด้วยมีดเชือดหมูสองเล่มที่ถือไขว้กันเขาตะโกนบอกท่านปู่คนแล่เนื้อข้าพร้อมแล้ว คนแล่เนื้อแค่นเสียงก่อนนี้เจ้าใช้มีดเล่มเดียวทำไมตอนนี้ถึงใช้สองเล่มฉินมู่จับมีดเล่มหนึ่งแบบปกติและมีดอีกเล่มแบบจับย้อนสีหน้าของคนแล่เนื้อแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมและเปลี่ยนวิธีจับมีดบนมือซ้ายเป็นจับย้อนเช่นกัน จากนั้นเขายิ้มกล่าวอย่างเยือกเย็น เด็กไร้กาจเจ้าหมายจะสู้กับข้าในระยะประชิดอย่างนั้นหรือเจ้ายังอ่อนหัดเกินไปนักปรุงยากระแอมไอแล้วกล่าวเตือนคนแล่เนื้อร่างของเจ้าไม่มีท่อนล่างหากว่าเขาเข้าปะระชิดตัวเจ้าได้เจ้าก็จะเสียเปรียบอย่างหนักเพราะถึงอย่างไรเจ้ามีจำนวนมัดกล้ามเนื้อไม่มากเท่าเขาสีหน้าคนแล่เนื้อมืดคล้ำอีกคราและกล่าวอย่างแค้นใจเขาไม่มีทางเข้าประชิดตัวข้าได้หรอก เพราะจะถูกเพลงมีดของข้าถล่มจนเข้ามาไม่ได้เท่ามากล่าวเตือนปราณชีวิตของเขาเข้มข้นเหนือธรรมดาและมากกว่าเจ้าถึงสองสามเท่าหากว่ามีดของเจ้าสัมผัสกับมีดของเขามีดของเจ้าจะกระเด็นกระดอนปลิวไปจากแรงปะทะเจ้าเองก็จะปลิวหวือเช่นกัน เจ้าสามารถเอาชนะเขาได้ด้วยเทคนิคกระบวนท่าเท่านั้น เช่นนั้นจะสู้ไปทำไมล่ะแบบนี้คนแล่เนื้อโลดเต้นด้วยความโมโหเดือดจากนั้นปักมีดของเขาไว้กับพื้นกลอกตาไปมาสักพักจึงย้ำยิ้มกล่าวมู่เอ๋มานั่งลงตรงนี้เร็วเข้าพวกเราจะไม่ใช้มีดสู้กันเพียงแต่จะฟังเสียงการเคลื่อนไหวพลังของแต่ละฝ่ายมามาเอามือของเรามาทาบกันฉินมู่ปักมีดไว้ที่พื้นจากนั้นนั่งลงตรงหน้าเขาในมือของพวกเขาต่างมีดทั้งงอคู่แต่ฝ่ามือเข้าด้วยกันและหลับตาลงพวกเขาคาดคะเนการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและวิธีโคจรปราณชีวิตโดย สัมผัสเอาจากการเปลี่ยนแปลงพลังในฝ่ามือของอีกฝ่ายทั้งคู่ต่างก็หมายโจมตีจุดอ่อนและจัดการสยบฝ่ายตรงกันข้ามด้วยดาบเดียวนี่คือหัวใจสำคัญของกระบวนท่าเสยมีดจากที่ต้องห้ามเสยมีดจากที่ต้องห้ามยวดยานแล่นอาชาโลดดุจสายฟ้าหนึ่งบุรุษบุกวังพระราชาหิ้วศีรษะกษัตริยามาในมือ ความหมายของกวีบทนี้คือเมื่อค่ายกระมีดขึ้นและเดินออกมาจากวังต้องห้ามของจักรพรรดิทั้งรถม้าและอาชาต่างก็สร้างเสียงกึกก้องสนั่นหวั่นไหวเมื่อข้างนอกนั้นเต็มไปด้วยทหารและม้าจำนวนมากที่กีดขวางกั้นทางของข้านั่นก็เพราะว่าข้าข้าฟันบุก ทะลวงเข้าไปในราชวังด้วยตัวคนเดียวและหิ้วศีรษะของจักรพรรดิมาในมือความฮึกหาญทะยานฟ้าของกระบวนท่านี้เป็นสิ่งที่กระบวนท่าอื่นมิอาจเทียบบททันความดิบเถื่อนความเหยียดหยันและไม่เห็นทุกสิ่งในสายตาแต่ในขณะเดียวกันกระบวนท่านี้ก็เป็นกระบวนท่าที่อาศัยเทคนิควิธีจำเพาะเจาะจอดงอที่สุดในเพลงมีดของคนแล่เนื้อมันต้องใช้ความสามารถในการควบคุมพลังขององค์ตนเองอย่างละเอียดประณีตทั้งยังต้องคว้าจับการเคลื่อนไหวของพลังของศัตรูเช่นกันนี้เป็นผลงานรังสรรค์ชั้นยอดในหมู่ทักษะเทวสายบูเมื่อฝ่ามือของทั้งคู่สัมผัสกันฉี น้ำมูปลันสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อปราณชีวิตและการแบ่งกระจายพลังของเขาและของฝ่ายตรงข้ามเขาพลันสัมผัสได้ว่าปราณชีวิตของคน และเนื้อนั้นได้กว่าเขามากและในเสี้ยววินาทีนั้นเขาก็ฉวยโอกาสจู่โจมคนแล่เนื้ออสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงพลังของเขาแล้วจึงป้องกันการโจมตีได้ล่วงหน้าขณะที่ใช้อีกหนึ่งมือเฉือนผ่าไปยังจุดอ่อนของฉินมู่ถึงอย่างไรเทคนิควิชาของคนแล่เนื้อก็ยังเหนือกว่าอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาตอบสนองหรือประสบการณ์เขาเหนือล้ำกว่าฉินมู่ไปหลายขุมแต่ทว่าเมื่อคนแล่เนื้อป้องกันมีดฝ่ามือของฉินมู่เขาก็พบว่ามีอะไรผิดแผกไปและกระเด็นถอยหลังเขาปลิวออกไปจากหมู่บ้านและกระเด็นทะลวงเข้าไปในป่าด้วยพลังของฝ่ามือมีด ฉินมู่เมื่อก้มลงมองฉินมู่ก็พบว่าเสื้อของเขาที่เพิ่งเปลี่ยนตัวใหม่กลายเป็นฉีกขาดเป็นชิ้นๆจากพลังมีดของคนแล่เนื้อนับว่าเฉียดฉิวไปเส้นยาแดงผ่าแปดพลังวัดของเขาแข็งแกร่งอย่างมหันต์ทำให้ถึงแม้เทคนิควิชามีดของเขาจะไม่อาจเทียบกับคนแล่เนื้อแต่ก็สามารถเอาชัยได้ด้วยพลังวัดอันเข้มข้นของตน ข้าแพ้คนแล่เนื้อทะยานออกมาจากป่าและลอยลงมาในหมู่บ้านคืนเขาใช้มือทั้งสองยันร่างกับพื้นแล้วพ่นออกมาโดยไม่ลังเลข้าแพ้แล้วนักปรุงยาเท่าหนกพวกเจ้าไม่ต้องแล้วล่ะพลังวัดของพวกเจ้าไม่มีทางสู้เขาได้เท่าหนกยิ้มหยัน ใครว่าข้าจะแข่งขันกับเขาด้วยพลังเวทและพลังวัดดูว่าใครจะสู้เก่งกว่ากันมู่เอ๋อข้าวาดภาพมังกรขึ้นมาสองตัวฟุ่มมมเขาสะบัดมือหนึ่งคราภาพวาดของเขาก็คลายม้วนคลี่ละงอแขวนจากเสามังกรหมึกสมจริงมีชีวิตชีวาสองตัวปรากฏอยู่บนภาพนั้นดูราวกับว่าพวกมันพร้อมที่จะทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ทุกขณะแต่ที่น่าแปลกคือมังกรทั้งสองตัวนั้นต่างไม่มีดวงตา ข้าได้สอนเจ้าถึงเต๋าแห่งพู่กันและภาพวาดตลอดหลายปีมานี้และเต๋าแห่งพู่กันและภาพวาดไม่ใช่วิธีโง่ๆไร้สมองอย่างการต่อยตีกันมันคือวิธีการขันแข่งของคนฉลาดซึ่งต้องอาศัยสติปัญญาเท่าหนูกวางพู่กันแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงขรึมข้าใช้ทักษะเทววาดมังกรสองตัวนี่และเมื่อใดที่ตาของพวกมันถูกวาดเติมเข้าไปมันก็จะกลายร่างเป็นมังกรบินโยนจากไปแต่ด้วยพลังวัดระดับทานวิญญาณมันเป็นไปไม่ได้ที่จะแต้มจุดในดวงตาและทำให้มังกรกลับมามีชีวิตทว่าหากพลังวัดของเจ้าไม่พอก็จะต้องพึ่งพาทักษะฝีมือในการวาดภาพข้าได้สอน เจ้าถึงวิธีแต้มจุดในตามอบวิญญาณเทวะด้วยการดลบันดาลวิญญาณมาแล้วในวันนี้พวกเราจะแข่งขันการดลบันดาลวิญญาณระหว่างเจ้ากับข้าว่าใครจะสามารถแต้มจุดในตามังกรและทำให้มังกรตัวนั้นทะยานสู่ท้องฟ้าได้สำเร็จ